กลับมาเล่นแบบมีเลือดแล้ว เราลองเล่นแบบของจริง ไม่มีของอะไร ก็เหมือนเดิมไงจำได้ เฮ้ยยังไม่มีโต๊ะ ครับอีก อันหนึ่งเดียว โอ้ สงสัยเราเก็บมาของเยอะเกินนะ ซื้อแค่ข้าวอันนี้แหละ แล้วก็ทำขนมปัง นานเก็บเอาไว้ โอ้ what the fuck อุ้ยไม่หนักไม่เอาไม่ใช่ขี้โกงเราไม่ได้ขี้โกง เราป่า ในคลิปอย่าหัวเราะพี่แล้วกันนะ พี่เล่นเกมเก่ง สร้างบ้านยังไม่ได้ยังไม่เจอ แต่มีม้าเยอะแต่คิดยังไม่อยากสร้างบ้าน งวานนะ เราสร้างมาเอง อุ้ยข้าว เดี๋ยวก่อนเก็บก่อน อ้าวยังไม่เจอเลย ช่างมันเถอะ แล้วมันจะทำยังไงดีรั้วนี่ จะทำรั้วยังไง แล้วก็ตู้รั้วอยู่ไหน โอเคไม่มีซอมบี้ skeleton กูไม่เอา กูไม่เอากูไม่อยากตายกูไม่อยากตายกูขอร้อง กูไม่ชอบตายกูขอร้อง ตอนแรกจะมันจิตใจมันเจ็บมาก อย่านะเฟ้ยถอยก่อนมองซ้ายมองขวาไม่มีใช่ไหม บ้านอยู่ไหนล่ะชิบเป่งละหลงละ ต้องข้ามไปตรงนี้ให้เร็วที่สุด ไม่ต้องเร็วนะมันจงถึงบ้านละ ครับของ ครับกันไก่เอาไปตัดขนแกะ ที่นอนอยู่แล้วช่างมัน ไม่เอาดีกว่า เอาแล้วจะทำมาเพื่ออะไร เอเวลยังอยู่2อยู่เลย เราว่าไปทำเมือง ก่อนนะ ทำเมืองแถวๆนี้ไม่มีอ่ะ ช่างมันทำเมืองเอง ในตรงนี้ หน้าห้องฝั่งนี้ ขอให้มันเจอเพชรเถอะ นี่ไงเพชรเด็ด เล่น ของนะครับน้องๆไม่ได้โกหกด้วยความฝืน จะลึกเกินไปปะเนี่ยใส่ไฟหน่อย บาดานี้ น่าใจดี อย่าให้มีเจ้าตัวอะไรมาระเบิดและใส่เรา แต่มันดีที่ว่าวิสามเวลาแต่ เล่นตอนเช้า เอาปนานี้ขึ้นมาตรงนี้ เล่นแต่มันยากจริง ให้หมดแบตไม่เหลือซากเพราะอันนี้มันจริง ย่อง ปนาฉันว่านะสร้างบ้านที่อื่นดีกว่า ทุบเตียงออกอ่ะ เอ้ยจะทุบ บ้านทำไม สร้างบ้านในใต้ดินนะอุ้ยหิวละ กินไปกินมาก็อิ่ม <coughs> วันนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่วันนี้ย้ายห้อง ตรงนี้นะครับย้ายห้องในเกมมาค่ะ โอ้ได้สมุดมาสนุก เอาสมุดมาทำเพื่อ เก็บไม่ได้แล้ว อ๋อไม่นะเก็บไม่ได้แล้ว อุ้ยของมันเติมไปแก้วน้ำนี่มัน ฉันว่าขอไปโยนเอาไปทิ้งก่อน เฮ้ยโยนยังไงวะจับไม่ได้โอ้ตรงนี้ไง โอเคโยนมันออกไป ก็มีอีก โยนมันออกไปให้หมด โอ้ยแสงจะสว่างไปหน่อย ช่างมัน โยนมันให้หมด โยนมันให้หมด แบตไม่เหลือซาก รอบนี้จะเอาใกล้หน้าจอหน่อย มีหรอกกุหลาบอยากได้เจ็ดแพะมองกูแล้ว ไม่เอาเด็ก วันนี้ได้ปนานนี้จะขอกลับบ้านก่อน ตรงนี้ฉันว่าเอาทิ้งก่อน มาสกปรก ย้ายห้อง เดี๋ยวไปก่อน ต้องเก็บของ โอ้มันเติมแล้วอุ้ย โอ้ยสวัสดีทิ้งเตียงไปอันหนึ่งอ่ะอุ้ยคัน อุ้ยโอ้โคตรที่ยุงเยอะ บ้านพี่มียุงไหม วันนี้ถึงจะไม่ได้เล่น Roblox หน่อย เพราะมันช้ามันเล่นไม่ได้ มันอัปเกรดเปล่าก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ มองซ้ายมองขวาจะไม่มี creeper ใช่ไหม มีสองหมู่บ้าน
ทำไมไม่เอาขึ้นนิดนึง
ปนอน พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะเพราะว่า มีธุระเยอะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
เรียนข้างนอกเลยทำไม